อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ริสกีที่ฮาลาลนะครับเตาฟิกฮิดายะห์จงประสบแด่บรรดานักเรียนตลอดจนบรรดาผู้ปกครองที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวิชาอากีดะห์เกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอันอิสลาม เป็นไงกันบ้างครับในเมื่อว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับตั้งใจเรียนไหมครับ แล้วก็ช่วยงานพ่อแม่ไหมครับหรือว่ากดโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเวลานักเรียนนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับ อยากให้นักเรียนช่วยพ่อแม่บ้างสองก็คือขยันนะครับในการเรียนหนังสือนะครับในสิ่งที่ครูได้มอบหมายเกี่ยวกับงานต่างๆแบบฝึกหัดต่างๆให้กับนักเรียน นะครับสาม อยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับเช่นละหมาดให้ครบ นะครับหรือว่าการที่เราทำความดีต่อพ่อแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งจากคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นักเรียนครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับเอ่อเปิดหน้ายี่สิบเจ็ด นะครับเกี่ยวกับเรื่องอัลกอดิรูบทที่เก้าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับได้มีเวลาเปิดนะครับ อ่านักเรียนเปิดเลยนะครับเขาบอกว่าบทที่เก้านั่นก็คืออัลกอดิรู หนึ่งเขาบอกว่าอัลกอดิรูเป็นพระนามของอัลลอฮ์ซึ่งหมายถึงผู้ทรงอำนาจ นะครับ ก็คือนะครับ อัลกุดรอตุนั่นเองอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ทรงมีอำนาจพระนามของอัลลอฮ์นะครับเรารู้แล้วมีทั้งหมดเขาเรียกว่าอัลอัสมาอุลฮุสนา เป็นพระนามของอัลลอฮ์ซึ่งที่สวยงามนะครับมีทั้งหมด เก้าสิบเก้าพระนามด้วยกัน นะครับ มีเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกว่าใครก็ตามที่สามารถในการที่จะท่องจำพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย เขาจะเข้าสวรรค์นะครับโดยไม่ถูกสอบสวน ไม่ใช่ว่าท่องพระนามของอัลลอฮ์อย่างเดียวโดยไม่ละหมาดไม่บวชไม่ใช่นะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งจากองค์ประกอบนะครับการงานที่ท่านนบีบอกที่จะนำพาเราไปสู่สวรรค์นั่นก็คือการท่องจำ นะครับนามชื่อของอัลลอฮ์ซึ่งที่สวยงาม นะครับและนามชื่อของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเราไม่สามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงได้อัลลอฮ์ตะอาลามีเก้าสิบเก้านามชื่อนะครับใครที่จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยนะครับแต่งขึ้นมาเองนะครับไม่ได้นะครับถือว่าฮารามนะก็จะ พาเรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้ ต่อมานะครับเขาบอกว่า ข้อที่สองอัลลอฮ์มีความสามารถกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อัลลอฮ์มีความสามารถนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้อัลลอฮ์ตาลานะครับ จะให้ น้ำท่วมทั่วโลกก็ได้ หรืออัลลอฮ์ตาลาจะให้น้ำท่วมนะครับ บางส่วนของประเทศก็ได้นะครับ ปัจจุบันประเทศไทยนะครับเห็นไหมน้ำท่วมนะครับจังหวัดยะลาปัตตานี นะครับนี่ก็คือนะครับ ความสามารถของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตาลาได้ทดสอบ นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับความสามารถอัลลอฮ์ตาลานะครับมีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกนี้ นะครับในเมื่อว่าอัลลอฮ์ตาลานะครับ มีความสามารถในทุกนี้ก็คือเช่น นะครับเราในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราต้องยึดว่าอัลลอฮ์ตาลามีความสามารถในโลกนี้นะครับอัลลอฮ์ตาลาจะให้ นะครับแผ่นดิน นะครับมีความแผ่นดินไหวที่ไหนก็ได้อัลลอฮ์มีความสามารถ นะครับ ต่อมาข้อที่สาม อัลลอฮ์สามารถทำให้เกิดและให้ตายได้ อัลลอฮ์ผู้เดียวที่ทำให้เราเกิดและก็ให้ตายได้คนอื่นไม่สามารถในการที่จะให้เราเกิดและก็ให้ตายได้ นักเรียนเคยเห็นไหมอ่ะนะครับมนุษย์ให้คนนั้นเกิด มนุษย์ให้คนนี้ตายเป็นไปไม่ได้ ต่อมาข้อสี่อัลลอฮ์สามารถสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และสิ่งอื่นอีกมากมาย อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างนะครับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะครับในโลกนี้หรือสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นอัลลอฮ์ตะอาลา สร้าง นะครับทะเล สร้างน้ำตก นะครับสร้างแผ่นดินที่เราเหยียบกันนะครับ สร้าง เจ็ดชั้นฟ้า นะครับ ที่เรามองอยู่นะครับเราก็จะเห็นนะครับนี่คือความสามารถของอัลลอฮ์สร้างก้อนเมฆ นี่คือความสามารถของอัลลอฮ์ ในเมื่อวานนักเรียนเนี่ยนะครับไปเที่ยวน้ำตก นะครับนักเรียนไปเที่ยวทะเลเนี่ยนะครับให้นักเรียนเนี่ยคิดด้วย ครับอ๋อนี่มันเป็นความสามารถของอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่คิดนะครับในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ ในเมื่อวานนักเรียนไปเที่ยวทะเลเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่า เล่นน้ำอย่างเดียวนี่ต้องคิดอ๋อนี่นะมันเป็นความสามารถของอัลลอฮ์นี่มันเป็นอำนาจของอัลลอฮ์สาอัลลอฮ์ตะอาลาสามารถในการที่จะสร้างได้มนุษย์สร้างไม่ได้ ในเมื่อวานนักเรียนไปเที่ยวทะเลเอ้ยนักเรียนไปเที่ยวน้ำตกนักเรียนเล่นน้ำนี่ไม่ใช่ว่าเล่นน้ำมันอย่างเดียวเลยโอ้ดูเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสามารถในการที่จะให้น้ำเนี่ยไหลบนภูเขาได้นี่ก็คือความสามารถของอัลลอฮ์ นักเรียนเห็นภูเขาโอ้โหดูดี ภูเขาเนี่ยนะสามารถในการที่จะตั้งตะงาได้โดยไม่มีอะไรที่จะมายึดได้เลย นะครับไม่มีอะไรที่จะมายึดมันได้ นี่ก็คือความสามารถของใครนี่ก็คือความสามารถของอัลลอฮ์ นะครับไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะครับนักเรียนนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับคิด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความสามารถของอัลลอฮ์ อย่าเที่ยวอย่างเดียว นะครับหรือนักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับโอ้เห็นสิงโตนะครับเห็นฮิปโปนี่แหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาสร้างนั่นเอง ต่อมาข้อที่ห้า เราจำเป็นต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีความสามารถแต่มนุษย์เป็นผู้ที่อ่อนแอ เราต้องศรัทธาเลยนะครับว่าอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยนะครับเป็นบุคคลซึ่งที่มีความสามารถ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างแต่มนุษย์เนี่ยเป็นบุคคลซึ่งที่ไม่มีความสามารถอันหมายความว่าอัลลอฮ์ตาลานะครับได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า วะคูลิกัลอิงซานุดออีฟันมนุษย์นั้นถูกสร้างมาในสภาพซึ่งที่อ่อนแอ ถามว่ามนุษย์เนี่ยสร้างดวงจันทร์ได้ไหมไม่ได้ ถามว่ามนุษย์เนี่ยสร้างดวงอาทิตย์ได้ไหมไม่ได้สร้างก้อนเมฆได้ไหมไม่ได้ทำไมล่ะสร้างไม่ได้เพราะมนุษย์นะครับมีความอ่อนแอมนุษย์ไม่มีความสามารถ วันนี้ก็คือบทเรียนนะครับนั่นก็คือเรื่องอัลกอดิรูเป็นส่วนหนึ่งจากพระนามของอัลลอฮ์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากซิฟัตวาญิบของอัลลอฮ์ที่เราท่องมาแล้วนั่นก็คืออัลกุดรอตุอัลลอฮ์มีความสามารถนะครับทวนนะครับบทเรียนนี้ก็คือ อัลกอดิรูเป็นพระนามของอัลลอฮ์ซึ่งหมายถึงผู้ทรงอำนาจ สองอัลลอฮ์มีความสามารถกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้แผ่นดินไหวประเทศไหนก็ได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้น้ำท่วมประเทศไหนก็ได้อัลลอฮ์มีความสามารถนะครับอยู่บนโลกนี้ข้อที่สาม อัลลอฮ์สามารถทำให้เกิด และให้ตายได้อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้คนหนึ่งเกิดมาก็ได้นะครับ หรืออัลลอฮ์ตะอาลาจะให้คนหนึ่งเนี่ยให้ตายก็ได้นี่คือความสามารถของอัลลอฮ์ นะครับเนี่ยบางทีครูถ่ายถ่ายวิดีโอเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ตายก็ได้ เพราะมันเป็นอำนาจของอัลลอฮ์ ต่อไปสี่อัลลอฮ์สามารถสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และสิ่งอื่นอีกมากมาย ไม่มีใครที่จะสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ภูเขา นักเรียนเห็นไหมว่ามนุษย์สร้างภูเขาได้ไหมเคยเห็นไหมครับไม่มี มนุษย์เห็นไหมว่า มนุษย์สร้างทะเลได้ไหมไม่มีนอกจากอัลลอฮ์ผู้เดียวที่สามารถในการที่จะสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ และภูเขาและสิ่งอื่นอีกมากมายแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ตาลาก็สร้างมาเหมือนกันนะครับ โดยอัลลอฮ์ตาลาสร้างมาด้วยกับ น้ำอสุจิ ของบุคคลซึ่งที่เป็นบิดามารดานะครับหลังจากนั้นก็เป็น ก้อนเลือดหลังจากนั้นก็เป็นก้อนเนื้อและหลังจากนั้นก็วิวัฒนาการนะครับมีมือมีตามีจมูกในเมื่อว่านะครับเราอยู่ในครรภ์ของมารดาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ ต่อไปนะครับว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีความสามารถในการที่จะสร้างสิ่งอื่นได้เพราะมนุษย์ครูบอกแล้วว่าคุลิกอลอิงซานุดออีฟันมนุษย์นั้นถูกสร้างมาในสภาพซึ่งที่อ่อนแอนั่นเองก็ ขอจบบทเรียนไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าบทเรียนวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับไปคิดนะครับ เกี่ยวกับอัลลอฮ์มีความสามารถอัลลอฮ์มีอำนาจนะครับ ในการที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เดี๋ยว ครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่สองที่ครูให้ไปนะครับทำใบงานที่สองเสร็จแล้ว นักเรียนชื่อเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ และก็ส่งไปที่ไลน์ของครูประจำชั้นนะครับ ครูขอจบไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์